เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN นะ วันนี้เราอยู่กันใน Left four Dead สอง นะฮะ กันใน part ที่ สิบเจ็ด นะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูเกมกันนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะ คนที่ติดตามใหม่ แล้วก็คนดูที่เข้ามาดูคลิปนะฮะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะ ก็ขอให้คลิปนี้นะฮะ part ที่ สิบเจ็ด นี้นะฮะ มีคนดูเพิ่มขึ้น มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ part นี้เหมือนเดิม เราจะใช้เสียงผู้หญิงในการเล่นเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ผมก็เปิดโปรแกรมแปลงเสียงอยู่นะฮะ ผมขี้เกียจปิดไง ก็คือเปิดเครื่องมาปุ๊บมันก็เปิดให้อัตโนมัติเลยอ่ะ ผมก็เลยขี้เกียจไปปิดมัน ก็เลยใช้โปรแกรมแปลงเสียงอันนี้ไปตลอดเลยก็แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมไป
โอเค เราอัดกดอัดแล้วนะ เรือมาส่งต่อจาก part ที่แล้ว โอเคทดทดสอบเสียงแป๊บนึง
Do we trust that guy to come back?
นะ
He's good people. Fair enough. But you're the first three people in the world I have ever trusted.
โอ้ เราเล่น เป็นตัวอะไรเนี่ย เด กุ
Shit, I don't even trust myself.
นะ มีลูฟี่ มีอูตะ เสียงกูหลงเลย อะ
In that case, I don't think we can trust your judgment in this matter.
มี มีลูฟี่
Look here, the gas station's right across the street.
ลูฟี่จะเป็นตัวนี้ลูฟี่ตัวนี้นะ
We could have already been there and back by now.
นะมีออม ไม้
Come on.
นะ มีอูตะด้วยนะ อูตะ โอเค เดี๋ยวมาเก็บปืน กระสุนไม่มีให้นะ เราจะไปข้างล่างก็แล้วกันนะ ว่ากระสุนมันอยู่ข้างล่าง อะไรมันอยู่ตรงนี้ หมดเลยนะ
First aid kit. Reloading.
Hey, we might need these.
I hope no one minds us taking these guns.
แล้วก็มียาตรงนี้ แล้วก็มีปืน
Weapons.
เฮ้ย มีปืนกลนี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะยิงไป ยิงไป ยิง
Can we not shoot each other? Reload.
เพื่อนไปทางโน้นเลยไป ไปทางโน้นเลยไป เออ ไปทางโน้นเลยไป ไป ตายหมดเลย ตายหมดเลย วันนี้คอแห้งไปหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกินน้ำ คอแห้งทีเสียงแตก โอ๊ย อะไรวะเนี่ย โห มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้ มันเยอะไปแล้ว มันเยอะ เยอะ เยอะ แล้วเพื่อนไปไหนกันหมด ทำไมไม่มาช่วยยิงกันเลยวะเนี่ยฮะ เออ เอา เออ
I'm a reload.
อะไรวะเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนเพื่อนเรามัน ดู มันจะไปไหนของมันก็ไม่รู้นะ อยู่ข้างบน เออ
Save some for me.
อ๋อ มันงงอะไรของมันวะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปทาง ทางนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม เราต้องไปทางนี้นะ
Out of gas. Shit. There goes the milk run. Let's just hope these buildings real fast.
นี่ฮะ โอเค ยิงตาหาไปแล้วตั้งตัว
Oh! Hey, I'm reloading.
ตาย ตายแล้ว มันตายไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ อ่า ทางนี้มันไปได้ป่าวะ ทาง
Try to remember where the ammo dumps are at.
นี้ไปไม่ได้ เราต้องเดินขึ้นทาง
Might need some on the way back.
นี้นะ นี่เราต้องเดินขึ้นทางนี้
Oh, hell.
Reloading. Reloading.
Now that is a nasty weapon. Through that playground.
โอเค เดี๋ยวเราจะลอง
Well, that was a pain.
เฮ้ย ตรงนี้มีโคบานี่หว่า
All right.
แต่ว่าเรามันไปไหนไม่ได้เลยนี่ทางนี้ อ๋อ มันต้องไปทางนี้นะ การลาดเซลล์ เราต้องตรงไปทางโน้นนะ
Reloading.
ไปตามลูกศรนะ แล้วตรงนี้มีซอมบี้เยอะ
I'm a reload. Reload.
มันวิ่งมาหาเราทำไม กระโดดใส่เฉยเลย
Reloading. Jockey loading.
Reloading.
ตาย ตายหมด
Hey, I'm reloading.
ตายครับ ตายหมดละ เรียบร้อยระเบิด
Reload.
ตรงนี้เข้าได้ไหม เข้าได้ แล้วก็มีซอมบี้อยู่ข้างในอีก ตรงนี้ล่ะ มีซอมบี้ มีของไหม มีมีดดาบอ่ะ
Katana here. Reloading.
มีของมาแถวนี้ไม่มีของอะไรให้เลย เฮ้ย บู Boomer Boomer อย่าเพิ่ง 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 Boomer ระเบิด โห ซอมบี้มาเต็ม
Reloading. Look out now.
Man.
Gotta reload.
Hey, I'm reloading.
โอเคเดี๋ยวต้องไปทางนี้ใช่ไหมโอเค
Reloading.
มาทางนี้นะ
I hear a smoker.
ทำไมรู้สึกเหมือนมีซอมบี้อยู่แถวนี้วะ
Watch out!
เฮ้ยกระสุนหมด
I'm a reload.
Reloading.
Reloading.
เอ๊ะมีของอยู่บนนี้ เดี๋ยวเราลองขึ้นแนวของบนนี้ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ มี sniper อยู่บนนี้ว่ะ
Hey, some guns here.
ด้านบนนี้มีอะไร ด้านบนนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไร ลงมาข้างล่างแล้วกัน
I'm a reload.
นี่เป็นถังแก๊สว่ะ ระเบิด เอามาก่อนเลย
Hey, I'm reloading.
เอามาใช้ขว้างใส่พวกมันเฮ้ย อะไรวะน่ะ
We got a smoker.
โอ้ย
You gonna make it?
Good, I think.
Hey,
Let me patch you up.
thanks a lot.
Oh, yeah. That'll keep you for a bit.
ไปไปดีกว่า ตอนนั้นก็มีซอมบี้ โอ๊ยอะไร อะไรวะโดนอะไรวะเมื่อกี้นี้
Hey, watch out!
โดนเพื่อนยิงหลังแน่เลยเมื่อกี้นี้
Reloading.
กระสุนแม่งหมด
Don't shoot that car.
Reloading!
Reload.
Have this.
อ้าวมาทางนี้ถูกได้ไงวะเนี่ยมามามั่วๆนะเนี่ย
Hunter! Reload.
Hey, there's a safe room right up there.
Watch out!
ไปไปไปวางไปข้างนู้นเลยไปข้างนู้นเลย เรียบร้อยฮะ ตายครับ มาเข้าบ้านเร็ว ขึ้นมาข้างบนเร็ว เดี๋ยวตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อน
Close the door.
ไป ปิดประตู ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
It's not a game, it's a rage thing.